สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับประสบการณ์ ชีวิตรันทดของพี่พัชนี
รันทดอีกแล้ว
<laughs> มันน่าจะรันทดนะเป็นประสบการณ์โอ้โหนี่ถ้าต่อไปนี่นะ
อืม
ผมบังเอิญได้แบบมีความมุ่งมั่นแล้วก็เป็นปรมาจารย์ทางลายมือเนี่ยหรือท่านผู้ชมที่เรียนวิชาทางลายมือกับพี่พัชนีนี่ ได้ร่ำเรียนจนเก่งกาจนี่นะฮะผมคิดว่าต้องเจอประสบการณ์แบบนี้แน่นอนนะครับ
อืม อืม
ประสบการณ์ที่ผมว่านี่นะครับเป็นประสบการณ์ที่คุณแม่กับคุณลูก
อืม
ทะเลาะกัน
<laughs>
ทะเลาะกันจงเชงจงเชงแล้วก็มาให้พี่พัชนีแก้ปัญหา
อืม
ไอ้ยา
อืม
นี่ก็เป็นตัวอะไร
เรื่องการเรียน
อ่ะ
โอเค
คุณแม่กับคุณลูกทะเลาะกันเลยใช่ไหมฮะ
แม่จะไม่ให้เรียนทางนี้
แม่จะไม่ให้เรียนตรงนี้
อืม
ลูกอ่ะ
ลูกจะเรียน
ลูกจะเรียน
อืม
แล้วกรรมการหย่าศึกนะครับก็มาตกกับพี่พัชนี อันนี้ผมขอเป็น case study นะฮะเผื่อท่านผู้ชมที่ต่อไปได้เป็นปรมาจารย์แบบพี่พัชนี
อืม อืม
จะได้เก็บไอ้ตรงภูมิปัญญาตรงนี้ว่าพี่พัชนีแก้ไขปัญหายังไง
อืม
อ้าวพี่พัชนี
โอเค เด็กคนนั้นเข้ามานะคะ
ครับ
ท่านดูนะคะท่านดูตรงมือนี้
เออ ฮะ
นะคะ <coughs>
มีเด็กน้อยนะฮะกับคุณแม่
ไม่น้อยละค่ะอายุเขาจะสอบเข้ามหาลัยแล้ว
อ๋อมีเด็กกับ
นะคะ
กำลังเฮี้ยวเลยใช่ไหม
อ่ะ
เฮี้ยวเลยนะเฮี้ยวเฮี้ยว
อ๋อใช้ได้ค่ะใช้ได้นะคะ
เฮี้ยวเลยนะฮะ
เนี่ยนะคะเส้น
คุณแม่กับคุณ
นี่เขาจะไปแนวนี้
แม่คุณลูก
นะคะ เส้นสมองตกมานี่
อ๋อ
เนินจันทร์
เป็นสมองตรงเนินจันทร์
ทั้งสองมือ
อ๋อ ทั้งมือซ้ายมือขวานะฮะ จะเห็นได้ว่าเส้นสมองนี่ จะห่างจากเส้นชีวิตนะฮะ
นะ ฉะนั้นเส้นสมองเนี่ยนะคะมือซ้ายกับมือขวาเขาเป็นรูปเดียวกันนะแต่พี่วาดไม่เหมือน
ครับ
เป็นรูปเดียวกันนะคะหนึ่งรูปเหมือนก๊อปปี้กันมาเลยทั้งซ้ายกับขวาเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
และเส้นชีวิตกับเส้นสมองห่างออกจากกัน
อ่า
พอเข้ามาถึงเขาบอกอาจารย์หนูละกุ้มกับลูกหนู
ครับ
บอกเขาดื้อใช่ไหม มั่นใจตัวเองสูงคุณเอาชนะเขาไม่ได้เขาบอกโอ้อาจารย์พูดเหมือนตาเห็นบอกใช่
เห็น
เขาไม่ยอมคุณหรอกนะเพราะอะไรนะคะเอาเข้าไปดูหน่อย
เออ ครับ ครับ
คนที่เส้นชีวิตกับเส้นสมองห่างกัน
อืม ครับ
นะคะเป็นแค่มือเดียวถ้าเป็นมือขวาก็มั่นใจตัวเองสูงอยู่แล้วในเรื่องงาน
ครับ ครับ
ทั้งสองมือนี่ยิ่งมั่นใจตัวเองสูงเข้าไปอีก
อื ม
และมีหนำซ้ำเส้นสมองเนี่ยเหมือนรูปก๊อปปี้กันมานี่ยิ่งมั่นใจตัวเองมาก
อ๋อ
เข้าไปอีก
ครับครับ
คุณรู้ไหมนิสัยลูกคุณน่ะเขามั่นใจตัวเองมากที่สุดเขามาเนี่ยคุณบังคับเขามาเปล่าแม่เขายิ้มใช่ค่ะ
ครับ อืม เออรู้ไปเลย
เอาไม่เป็นไร
อ่า
นะคะแล้วฝ่ามือเขาเนี่ย
ฮะฮะ
ฝ่ามือเขายาวนิ้วเขาก็ยาว
อ่า
คนคนนี้ไปทางศิลปะอยู่แล้วหรือไปทางไอเดียเขาบอกอาจารย์พูดเหมือนเห็นเลย
อ๋อ เออ เออ
เขาพูดกับหนูว่าเขาจะเรียนศิลป์
อืม
หนูก็บอกว่าไม่ให้เรียน
เอ้า แม่ขัดลูก
ใช่
แม่อยากให้ลูกเรียนลูกเรียนอะไรเนี่ย
คือคุณแม่กับลูกเนี่ยพูดกันไม่เข้าใจ
อืม
นะคะเขาก็ไม่รู้ว่าแม่เขาเนี่ยไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้นเขาก็พูดว่าเขาจะเรียนศิลป์
เออ
เขาบอกแล้วแม่เขาเลยบอกอาจารย์ดูสิ มันจะเรียนศิลป์วาดรูป
อ๋อคุณแม่เข้าใจว่าอย่างนั้น
อ่า อ่า
อยากจะไปเป็นจิตรกรคุณแม่ตีความว่าถ้าศิลปะนี่คือจิตรกรเลย
อ่าอ่าคุณ อ่า
อ่า
ก็เลยบอกว่าหนูคุณแม่บอกว่าหนูจะไปเป็นศิลปะจิตรกรวาดรูปอะสมัยเนี้ยคนเราน่ะจะไปเอาความฝันอย่างเดียวไม่ได้นะ
ครับ ครับ
แต่การวาดรูปเนี่ยมันไม่ได้หาเงินง่ายชีวิตเราต้องคงอยู่ด้วยเงิน
ครับ ครับ
นะแต่ศิลป์เนี่ยสามารถดัดแปลงไปเป็นเน็ตเป็นอะไรได้หรือเป็นมีไอ
เออเป็นกราฟิกเป็นกราฟเป็นมีเดียอะไรต่างๆนานา
เป็นกราฟิกหรือมีไอเดียอะไรก็ได้
ครับครับ
สามารถเป็นไอเดียก็ได้
เป็นพวกนิเทศศิลป์อะไรก็ได้เป็นเยอะแยะไปหมด
ไม่ต้องเป็นนิเทศศิลป์หรือเป็นความคิดแปลกแตกต่างก็ได้
อ่าครับอ่าอ่า
เขาก็เลยบอกว่า ผมอะรำคาญแม่ <laughs> ผมก็เลยบอกผมจะเรียนศิลป์
เขาแม่เขาอยู่ด้วยตอนนี้
อยู่สิ
โอ้โห
เขาบอกว่ารำคาญแม่ผมก็เลยพูดอย่างเดียวผมจะเรียนศิลป์
อ่า
แต่จริงๆน่ะผมไม่ได้เรียนศิลป์อย่างนี้หรอก
อ่า
ผมจะเรียนงานที่มีไอเดียของตัวเองและผมไม่ขอเรียนเมืองไทย ผมจะไปเรียนต่างประเทศ เพราะต่างประเทศมีอะไรให้เลือกเยอะ
อืม เออใช่ เออ
ซึ่งมันไม่ได้เป็นศิลป์วาดรูปหรอกเป็นความคิดความเห็นที่เราออกไอเดียได้เขาต้องการอย่างนั้นบอกแล้วหนูต่อไปเนี่ยชีวิตหนูมีทางที่ไม่กลับเมืองไทยนะ
เออ อ๋อ อืม
คุณแม่บอกอ้าวอาจารย์หนูมีลูกคนเดียวนะบอกไม่รู้ไอ้เรื่องนี้คุณไปคุยกันเอาเองคุณก็ตามไปอยู่กับเขาเขาก็บอกเขาถ้าเผื่อไปได้ที่นู่นเขาก็ไม่ขับ
เออ
นะเขาบอกว่าต่างประเทศมันสามารถที่ออกไอเดียอะไรได้
ไอ้นี่พวกนี้พวกต่างชาติเปล่าเนี่ย
เขาจะ ไม่ใช่คือเขาต้องไปเรียนต่างประเทศเขาต้องการคนคือเส้นสมองตกเนินจันทร์ในลักษณะนี้เนี่ยนะคะอย่าไปมองว่า
<laughs> ครับ
คนคนนี้จะไปศิลปะบางทีเขาจะมีไอเดีย
ครับ อื
เข้าใจไหมฮะคำว่าไอเดียของเขาเนี่ยเป็นความคิดความอ่านหรืออะไรคนชาวต่างประเทศที่สร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเขาบอกเขาเมืองไทยมีเขาเลือกน้อยเขาต้องไปเรียนต่างประเทศ
ม ครับ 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 อืมมันมีเรื่องหลากหลายนะครับแต่บังเอิญคุณแม่ไปตีความว่า
ก็
อยากจะเป็นนักวาดรูปอย่างเดียว
ไม่เขารำคาญแม่เขาก็บอกเขาจะเรียนศิลป์เขาพูดแค่นี้
เออ เขาก็เลยไม่ได้สื่อสารกันให้ดิบดี
เขาทำไมแล้วเราบอกหนูทำไมบอกคุณแม่ว่าเรียนศิลป์อย่างนี้ล่ะ
เออ
เพราะหนูมันเป็นไอเดียเนี่ยเขาบอกผมขี้เกียจอธิบาย
เออมัน
เพราะคุณแม่จู้จี้ใส่ผมบอกหนูคุณแม่รักนะคุณแม่มีลูกคนเดียว
เออ ครับ
นี่เห็นไหมหนูบอกว่าอาจจะไม่กลับคุณแม่ก็น้ำตาหยดละบาปแล้วนั้นเนี่ย
เออแล้วทำไง
เขาก็เลยหันไปจับมือแม่ไม่เราแม่ต้องไปอยู่กับผมด้วย
โอ้เออเออ อ่าเออน่ารักดี
<laughs> เห็นไหมคะมี
กลายเป็นอย่างนั้นไปนะฮะ
แล้วมีลูกคนเดียว
อืมแล้วจริงๆแล้วต่างประเทศนี่นะฮะมันเดี๋ยวนี้โลกทั้งโลกนี่มันแทบจะ
อืม อ่าอืม
การเดินทางไปมาหาสู่กันนี่นะฮะมันไม่ใช่เป็นเรื่องแบบสมัยก่อนโอ้โหพอไปต่างประเทศนี่เป็นเรื่องใหญ่โตนะฮะ
อ่า อ่าใช่
เดี๋ยวนี้ใครๆก็ไปจนเป็นเรื่องปกติแล้วนะฮะก็ไปเยี่ยมกันได้ไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่นะคะ ไปเยี่ยมกันได้ไปอยู่กับเขาเลยก็ได้
นะฮะเออบางทีไปอยู่กับเขาเลยหรือว่า
อ่ะแต่เดี๋ยวนี้คุณเก่งนะคนที่มีไอเดียของตัวเองสามารถไปได้บรรเจิดนะถ้าคิดอะไรคิดต่างแล้วต่อยอดเป็น
ฮะ ครับ ใช่ ใช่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 
อ่าใช่ไหมฮะนั่นแหละ
ใช่ เออ
เหมือนอย่างข่าวเนี้ย
ครับ
ใช่ไหมฮะผู้สื่อข่าวเขาจะเข้าเนี่ยคุณมีอะไรแปลก
ครับ
คุณมีอะไรเด่น
อืม
ไม่อยากจะพูดแต่ก็พูดซะหน่อย
ครับฮะ
อย่างกล้วยน้ำว้ายักษ์อย่างเงี้ย
เออไม่ต้องพูดดีกว่ามั้ง
นะพิมพ์ พิมพ์พูดหน่อยพิมพ์ว่าขนาดไม่ได้พูดนะลูกค้าก็รอคิวนะคะกล้วยน้ำว้ายักษ์ไล่พัชชา
<laughs> เออ ครับเออ
พอบอกว่ากล้วยน้ำว้ายักษ์ไล่พัชชา
เออ
เน็ตมันขึ้นทันทีเลยคุณพิมพ์ว่ากล้วยน้ำว้ายักษ์
เออ
นะเท่านั้นน่ะผู้สื่อข่าวไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐมติชน
เออ ครับ
นะฮะมติชนเชิญขึ้นพูดที่มหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนไปออกงานที่เดอะมอลล์บางกะปิไปออกงานที่เซ็นทรัล
ครับ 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 ครับ
เอากล้วยยักษ์ไปโชว์เลยใครตอบปัญหาได้
อืม ครับ
รับกล้วยไปเลยแต่พี่บอกว่ามีข้อแม้นะคะ
เออ
คุณต้องยกเองคนนั้นบอกให้ยกเองเข่าอ่อนเลย
มันถ้วยมัน
ทีมงานก็ต้อง
กล้วยของพี่มันใหญ่มันเบอเริ่มเลยนะฮะ
คือตอนนั้นนะขนาดที่เอามาเนี่ยนะคุณเก่งว่าใหญ่อะ
กิน อ่า
นั่นนะลูกน้องมันไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเดี๋ยวพี่จะทำของพี่เอง
เออ เออเอามาให้ คือ
อันนี้จริงๆที่ไปผู้สื่อข่าวไปทำอ่ะลูกน้องไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเลยได้หวีละ
ครับ
40-50 โลเดี๋ยวพี่จะทำหวีละ70
ครับ
โลขึ้น
โอ้ คือเขาเรียกอะไรเป็นกล้วยไม่มีเม็ดด้วยนะ
ไม่มีค่ะถ้ามีเม็ดก็กล้วยป่า
ไม่มีเม็ดนะฮะ มันเป็น รสชาติมันก็คือที่จริงถ้าชื่อหนึ่งก็คือมะลิอ่องยักษ์ใช่ไหมฮะ
มะลิอ่องนี่แหละแต่หวานกว่าเพราะเอ็นมัน 4ตัวโครโมโซมมันเอ็น4ชุด
ฮะ ครับครับ ครับคือพอเรา
นะไม่อยากจะพูดหรอกว่าเราเพาะเนื้อเยื่อ
ครับ
นะคะแล้วต้องลากทะลุถุงแล้ว 30 เซนนะคะแต่ถ้าใครจะสั่งตอนนี้ได้ต้องไปรับเดือนมีนา
ครับ ครับ โอ้โหคือถ้าอยากจะกินต้องไปถึงนู่นเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นนะขนาดต้นพันธุ์ต้นพันธุ์
ถ้าอ๋อต้นนะแต่ถ้าอยากกินก็พอมีให้
ไม่มีค่ะ พอเวลาไปใส่พานโอ้โห
แหมผมเลยไม่รู้จะพูดดีไหมคือถ้าพูดรสชาติเดี๋ยวท่านผู้ชมอยากจะกินอยากจะชิมมันคืออย่างนี้รสชาติของไอ้กล้วยมะลิอ่องยักษ์นี่นะฮะ
อืม
รสชาติพอกินเข้าไปมันจะไม่ใช่เป็นเหมือนกล้วยน้ำว้าอะไรที่ทั่วไปนะฮะมันจะมีความหอมกลุ่นของกลิ่นมะลิมันถึงชื่อมะลิอ่องยักษ์ไงฮะ
อืมอืมอืม
มันจะมีกลิ่นมะลิแบบโชยเข้ามาแตะที่ริมฝีปากแล้วก็จะหอมทั่วๆนี่ฮะทั่วๆปากของเรา
หวานจัด
ครับมันจะเป็นหวานแบบกลมกล่อมอ่ะมันไม่หวานจัดแบบนั้นนะมันเป็นเหมือนกลิ่นมะลิอ่ะกลิ่นมะลิมันหอม
ถ้าเผื่อแก่จัดเนี่ย
อวนๆครับ
นะมันจะหวานจัดมากแต่ถ้ากินต้องกินห่ามๆมันหวานจัด
อ๋อเหรอฮะอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ จะมีช่วงเวลากินเหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะเอาไปอบเนยอร่อยมาก
และลูกหนึ่งนะฮะ วันเดียวกินลูกเดียวก็พอ ไม่ต้องซื้อครับโอ้ประหยัดมากเลยนะประหยัดประหยัดแบบไม่ต้องกินข้าวเลยนะกินแค่ลูกเดียวก็อิ่มแพ้แล้วบอกป๊อก
อืม <chuckles> ฝอยทองกล้วยย่างอร่อยมาก
โอ้นะฮะ อ่ะ ว่าจะไม่พูดนะฮะ
ถ้าของไม่ดีอาจารย์พัชนีไม่เอามาเหมือนมะขามป้อมยักษ์นี่ขวดละ25
ครับมะลิอ่องยาง ฮะ
บาทนะคะถ้าซื้อ2โหลส่งฟรีมีถึงเดือนธันวานะคะ
มันแล้วมันมีจำกัดด้วย
เพราะหน้ามันอยู่ตอนนี้
แค่3 เดือนนี้ก็จะหมดไปแล้ว
แต่คุณเก็บไว้ได้เป็นปี
อ๋อฮะเออ
คุณเก็บไว้ได้เป็นปีใส่ฟรีซไว้
นะฮะต้องซื้อล็อตใหญ่ๆนะซื้อแล้วแบบโอ้โหต้อง จะเก็บไงช่องฟิตมันก็มีแค่นั้นอย่างมากก็
คุณก็ลงทุนซื้อตู้เย็นนะสิตู้เย็นเล็กๆใบ 5,000 กว่าบาทเนี่ยตู้ใส่ซิมอ่ะ
อ๋อ
เราไปชิมก่อนแล้วกันแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ
เออนะฮะ ที่สำคัญนะฮะใครมาดูลายมือกับพี่พัชนีในช่วงนี้
ฟรี
ในช่วงที่คลิปออกนี่นะฮะ ดูวันที่ที่ออกด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปที่ออกมาดูย้อนหลังกันนานแล้วนะ ในช่วงนี้ จะได้ทานฟรีทุกคนที่มาดู
คนละ1 ขวด
แล้ว
ถ้าใครตามมาก็ให้หมด
ท่านหาผู้ติดตามมาด้วยนะฮะ <laughs> ท่านอยากจะหาเรื่องกินฟรีนะ พามาได้พี่ไม่ว่าเลยใช่ไหม
ไม่ว่าค่ะ
พา20
ก็กิน20
100 คน
ก็กิน100 คน
โอ้โหเดี๋ยวมาทั้งเดอะมอลล์บางกะปิยิ่งมาใกล้ๆแห่กันมา
ได้ ยิ่งกินเยอะเดี๋ยวพี่ก็ซื้อเดี๋ยวก็ซื้อไปเยอะ
นะฮะ ถ้ามาทางเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยมาเที่ยวปุ๊บแล้วก็เข้ามาที่หมู่บ้านเสนา
เข้ามาชิมได้เลยเข้ามาชิมได้เลยถ้าไม่พอใจชิมไม่อร่อยไม่ต้องซื้อกลับ
นะ มอเตอร์ไซค์จากเดอะมอลล์บางกะปิเข้ามาตรงนี้กี่บาท
20 บาท
20 บาทเข้ามาปุ๊บ
ท่านนั่งมอเตอร์ไซค์บอกว่ามาบ้านอาจารย์พัชนีดูลายมือเขารู้หมด
มาเป็นขโยง บอกแค่นั้นเลย
บอกแฮปปี้แลนด์เข้าหมู่บ้านเสนาวิลล่าอาจารย์พัชนี
อ๋อ อ่า
ดูลายมือตรงข้ามศาลท้าวมหาพรหม
ครับครับ
รู้หมด
นี่นะฮะ โอเค work work
คิวมอเตอร์ไซค์ยังซื้อกินเลยเขาเป็นหวัดเขายังซื้อกินเลย
อืม อืม
เขาซื้อกินถามเขาสิมาสัมภาษณ์ได้เลยคุยเลย
ครับครับครับ
เขาบอกโหเป็นหวัดในกิน
เออดี
เข้าไป 2 ขวดหายเลย
พูดแล้วผมก็เริ่มขอทานรสชาติมันกลมกล่อมมันจะเป็นรสชาติแบบไม่ใช่เปรี้ยวแบบที่ท่านเคยชิมนะฮะมันจะเปรี้ยวแบบกลมกล่อม มันจะมีรสฝืนๆนิดๆนะแต่มันกลมกล่อมนะฮะ
ธรรมดามะขามป้อมแต่เป็นมะขามป้อมยักษ์มันถึงอร่อยนะคะลูกใหญ่
อืม
มะนาวเนี่ยนะน้องๆมะนาว
กินแล้วสดชื่น <laughs> ไม่ค่อยจิบกินอย่างนี้ได้สบายๆเนี่ยเขย่า
<laughs> โอ้พี่กินทีละขวดเนี่ยหมดไปแล้ว
ครับสดชื่นครับสดชื่น
กินวันละ 3 ขวดค่ะ
ครับครับครับสดชื่นมากนะครับอ้าวสำหรับคลิปนี้
ค่ะ ชิมมาถ้ามาชิมนะขับรถมาชิมไม่อร่อยไม่ต้องซื้อ
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
มะขามป้อมยักษ์อร่อยอยู่แล้วนะคะถ้าต้องการดูลายมือดิฉันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ตอนนี้ดู4
ครับครับ ครับ
วันนะคะแต่ถ้ารวยจะเหลือ3
ครับ
วันแต่ถ้ารวยขึ้นเหลือ2 วันแต่ถ้าเหลือวันเดียวแสดงว่ารวยมาก
เออนะ
โอ้ใกล้รวยมากเพราะถ้าหยุดเลยคือรวยมากแล้ว
เออผมไม่รู้จะควรจะอวยพรให้พี่พีรวยขึ้น <laughs> หรือว่า
แล้วก็
นะ
วันที่7 กุมภานะคะเปิดสอนแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
เรียนเฉพาะวันอาทิตย์
ครับ
นะคะรายละเอียดเข้าไปดูในเพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้นะคะหนังสือที่เห็นนี้
ครับ
นะหนังสือเล่มละ100ลายมือ2เล่ม200ลายมือ
อืม
และ VCD เปลี่ยนเป็น DVD แล้ว8 แผ่น10แผ่นนั่น
ครับ
DVD อยู่แล้วสรุปแล้วก็คือได้ DVD ไป18แผ่น
ครับ
ท่านอยู่มุมใดของโลกเราสามารถโหลดส่งไปได้เลย
อืม
นะคะติดต่อเข้ามาตามเพจหน้าจอนี้แล้วท่านจะได้สิทธิ์ ส่งลายมือเข้ามาเลยนะคะลายมือ1ลายมือส่งเข้ามาจะ
อืม
ให้โอกาสก่อนนะคะดูลายมือแต่ว่าดูแบบ
ครับ
ผ่านทาง
อืม
ลายมือนี้นะคะไม่ได้มีการวัดไม่ได้เจอตัวเองแต่ท่านซื้อในเมืองไทยท่านต้องการเอาแบบไหนจะเอาแบบโหลดหรือต้องการเอาแบบเอกสารทั้งซีดีเราก็จัดส่งฟรี
ครับ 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 อืม
นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เหมือนกัน
ครับ
นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะให้สวยวันสวยคืนรวยวันรวยคืนคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
อืม
นะคะคิดอยากจะมีเมียน้อยให้มีเมียมากพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
โอ้ย โอ้โหอวยพรโหดเนาะ
<laughs>